เอาครับม่วนบ่บ่าวเต็ม เมื่อยเนาะ เมื่อยบ่ ถือดอกไม้นี่หอมบ่ดอกหยังอ่ะดอกหยัง
นะครับ เราไม่รู้กัน
บ่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
ไม่ได้กิ่งอะไรเลย
บ่ แต่ถือมาซื่อๆเห็นมาหน้าสวนนะครับเนาะ
ว่าเฉย
อุ้ยตัวนี้ก็ทรงผมเกรียนเนาะครับเนาะนี่ครับ ก็ เเขาก็จะลาคลิปนี้แล้วนะครับเนาะ
ๆว่าไง โอ้ยล่มอีกแล้ว
เขาจะลาคลิปนี้ไปแล้วนะครับเนาะมันค่ำแล้วแม่นบ่บ่าวเต็ม
ใช่
ก็อยู่ค่ำสุดแล้วแม่นบ่
ครับ
ก็ที่จริงจะกลับกับป่าแม่นบ่
ครับ
นะครับเนาะจะกลับกับป้อก่อนเนาะเดี๋ยวป้อพาไปส่งเนาะครับเนาะก็กลับพร้อมกันเนาะครับเนาะมาอยู่สวนเหรอ ก็หดสวนหรือเล่นไปเนาะครับเพราะว่าป่าก็กลับบ้านไปเบิ่งงัวเนาะครับเนาะแม่นบ่
ครับ
ครับก็ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
นะครับเนาะเอา
กดกระดิ่ง
แล้วก็กดติดตาม
กดติดตาม
ให้ช่องพุทธเกษตร Homdin Channel เนาะครับ
<laughs> แย่งกัน บ่
กระดิ่ง
เออ แย่งกันเอาครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
เอา
กดติดตาม
ให้กับช่อง
กระดิ่ง
ขอบคุณ พุทธเกษตร Homdin Channel
แต่บอล ดิน Channel
พุทธเกษตรHomdin Channel เนาะครับเนาะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งเนาะกดกระดิ่ง
ติ๊งติ๊ง
นี่ครับท่านผู้ชมกดกระดิ่งให้น้องกินเต็มเด้อ <laughs> กดกระดิ่งนะครับก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนเร็วขอบคุณคร
ครั
บัขอบคุณครับก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบายปึ๊บแลนจวด
บ